ครับก็สวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับผลิตภัณฑ์ อของ โรงสีข้าวนะครับตะแกรงขัดข้าวสแตนเลสเกรด A อย่างดีนะครับ ที่บริษัทส่งมาให้ผม ช่วงนี้มันจะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับ ไม่กล่องอย่างนี้ก็กล่องขาวนะครับเขาจะสลับกันมา เพราะว่าช่วงนี้เกรดก๊อปมันเยอะนะครับ เกรดก๊อปมันเยอะ มองเห็นหรือเปล่าเนี่ยครับ เนี่ยอันนี้คือเกรด A นะครับ ที่จำหน่ายอยู่ ก็มีพี่ๆหลายท่าน ลองสั่งไปแล้วก็ใช้ดีไม่ดี ยังไงก็ก็เข้ามาบอกต่อนะครับบอกแต่ ก็เงียบไปเลยนะครับ ก็ใช้ของดีครับ จ่ายครั้งเดียวนะครับไม่ต้องไปซื้อ สามอันสี่อัน ห้าร้อยนะครับ ใช้อันเดียว คุ้มมากครับตัวนี้ ตอบโจทย์มาก แล้วก็ส่วน ที่จะส่งมาให้ผมทำระบบหัวสีแซมสาม นะครับ เห็นโทรมาหลายหลายท่านเลย ก็ส่งมาอย่างนี้นะครับส่งมาอย่างนี้เลยนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ส่งมาอย่างนี้นะครับอยากได้ยังไงนะครับเพิ่มฟังก์ชันเป็นแบบไหนบ้างก็ สอบถามผมนะครับ อยากเพิ่มอะไรก็ ถามผมได้นะครับเพิ่มตัวนี้มันเท่าไหร่เพิ่มตัวนี้มันเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าไม่เพิ่มอะไรเยอะถ้าจัดเข้าระบบแซมสามก็น่าจะประมาณ สามพัน นิดๆนะครับถ้าส่งมาแบบนี้นะครับเปลี่ยนแกนใหม่เป็นลูกปืนใหม่แล้วก็จัดเข้าระบบแซมสามนะครับ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะครับ ถามผมแล้วอ่ะอันนี้ผมอัด อัดให้ดูนะครับเพราะว่าหนึ่งไม่มีไลน์นะครับ ไม่เล่นไลน์เลย <laughs> ไม่เล่นโซเชียลเลยนะครับมีแต่เบอร์โทรนะครับ ก็เนี่ยครับส่งมาแบบนี้เลยนะครับ หน้าแปลนตรงนี้ก็ส่งมาด้วยนะครับ เนี่ยตัวล็อกตะแกรงนะครับก็ส่งมาด้วย เนี่ยครับ ส่งมาแค่นี้ครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับสวัสดีครับ